สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม ปั๊มแรงดันสูงนะครับ ปั๊มล้างรถนะครับ ปกติตัวนี้ก็คือผมเอาไปใช้ล้างแอร์เป็นประจำอยู่นะครับ ก็ตอนนี้อาการเขา มีอาการก็คือ เปิดแล้วนะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ เนี่ยครับ เปิดแล้วนะครับ มัน เนี่ยครับมันจะตัดอยู่ตลอดเวลานะครับ อาการเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่งอะไรนะครับ สั่งมานะครับสามชุด อาจจะมีเสียงรบกวน นะครับ เพราะว่าถ่ายอยู่ ข้างถนนเลยครับ ริมถนนเนี่ยครับ นี่ฮะ จะมีตัวนี้นะครับ ถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะถอด ตัววาล์วตัวนี้ออกนะฮะ ตัวนี้จะอยู่ด้านในนะฮะ เพราะวันก่อนผมถอดแล้ว เจอสปริงมันหักอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ก็ผมจะลองถอดดูนะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับว่า อาการ อาการจะหายไหมนะครับ อาการตัดนี่ครับตัดหน้าตัดบ่อยๆนี่ครับ เครื่อง ติดดับติดดับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ จะมี นี่ฮะ ตัวนี้จะดึงออกมาก่อนนะ นี่ครับเขาจะหลุดออกมาแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัว ปิดเปิด วาล์วนะฮะ ด้านในอีกชั้นหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ จะหาลวดนะครับ มา งอตรงปลายนะฮะ ดึงเกี่ยวแรงอาจจะเป็นรอยนะครับ ค่อยๆหน่อยนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ครับผมเอา ตัวเกี่ยวนะครับโดน ก็จะมีรอยนะครับ ตัวนี้เขาจะอยู่แบบ แบบนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะปิดอยู่อย่างนี้ นี่ฮะ ส่วนด้านในนะครับลึกๆลงไปนะครับ ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งครับจะมีแหวนรองอยู่ครับ นี่จะเป็นแหวนน่าจะเป็นแหวนสแตนเลสนะตัวนี้นะรองอยู่ชั้นนึง อันนี้จะเหลืออีก อีกชั้นหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ที่ว่ามีปัญหานะครับ ให้ดูนะ นี่ครับสปริงเขาหักไปครึ่งหนึ่งครับเหลือ อยู่ ครึ่งหนึ่งนะครับมันไม่ดันนะฮะ ไม่ดันก็เลยอาจจะมีปัญหารั่วตรงนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูของใหม่นะฮะ ตัวนี้ของใหม่นะครับ ผมยังไม่ได้เทียบขนาดเลยนะฮะ แต่น่าจะเท่ากันนะ นี่ครับสปริงเขาจะเตรียมแบบนี้นะ แต่อันนี้มันหักไปครึ่งละ ในลึกๆข้างในนะครับมันจะมี เป็นโอลิงอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับได้แล้วฮะ มา เป็นตัวนี้นะฮะ ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับใส่ไปเลยนะ ตัวนี้ลงแล้วนะ ลงแล้วก็จะ ใส่ตัวนี้ลงไป ครับใส่ตรงนี้ลงไป ใส่แหวนนะครับแหวนตรงนี้ครับ แหวนรองมันจะมีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวต้องขัดขัดหน่อยนะครับรู้สึกว่าจะมี ขี้เกลือนะฮะ ตรงนี้อาจจะมีผลนะครับ ใส่แหวนไปนะครับ ใส่ตัวนี้นะฮะ ตัวใหม่ กดลงไป น่าจะได้แล้วนะครับ ใส่ ตัวนี้จะขาดนิดนึงฮะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทดลองนะ จะดีไม่ดีนะครับ ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนทั้ง ทั้งสามชุดเลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ยังเป็นอาการเหมือนเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ สาเหตุไม่น่าจะเกิดจากตัวนี้นะครับ แต่สังเกตได้ว่าน้ำแรงนะครับ เปลี่ยนชุดนี้ไม่หายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุใหม่นะครับ ต่อไปเราจะไปหาสาเหตุกันต่อนะครับ ไปถอดตรงจุดอื่นต่อนะครับ ตรงนี้ผมจะถอดด้านนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัดเนี่ยครับ จะมีตัวกดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมจะ ถอดชิ้นชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมาจะเจอตัวนี้ครับ จะเป็นวาล์วนะครับ จะเป็นวาล์วปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะถอดออกมานะครับ ตรงนี้สังเกตโอลิงก็ยัง สภาพน่าจะดีอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังจะมีสปริงนะครับ สปริงก็จะมีอยู่ตรงนี้กดอยู่ตรงตรงนี้นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ อีกอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านตรงนี้นะฮะ ก็จะมี ขันนะครับขันอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมีส่วนที่ว่ามากดนะครับ กดและดันนะฮะตรงนี้นะฮะ ดันแบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะมาดันสวิตช์นะครับ ใช้หาอะไรนะครับไม่ต้องขมนะครับดันเข้าไปนะ ตัวนี้จะดันออกมานะครับ เนี่ยครับผมเจอแล้ว น่าจะเจอปัญหาแล้ว มันจะมี เดี๋ยวนะฮะ มันจะมีเศษสปริงตรงนี้นะฮะ เศษสปริงอยู่ตรงนี้ น่าจะเกิดจากมันหลุดนะครับ มันหลุดตรงสปริงตรง ตรงตัวนี้นะฮะ ที่มัน ที่มันหักนะฮะ หักไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเศษมาติดอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะทำให้ น้ำรั่วนะครับตรงนี้นะฮะ แรงดันมันรั่วตรงนี้นะครับ เพราะมันขวางอยู่ครับ ปักอยู่ตรงนี้ครับสปริงตรงนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเกิด แถวนี้นะครับถ้ามัน มันสกปรกนะครับมันรั่วนะครับแรงดันมันก็จะ ทำให้ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะไปดันตัวตัดนะฮะ ตรงนี้อาจจะรั่วแล้วทำให้แรงดันมัน ไม่นิ่งนะครับ มันจะอยู่กันแบบนี้นะครับ อยู่กันแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวผมจะลองแก้ไขตรงนี้นะครับว่ามันจะหายไหมนะครับ โอลิงตัวนี้ผมลองไปหาดูก่อนนะครับมีเปลี่ยนไหมตรงนี้ ขออภัยมันหลุดเฟรมนะครับ ตรงนี้นะฮะ มันจะ อยู่แบบนี้นะฮะ ต้อง คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ทางมากนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะหาโอลิงตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับว่าจะมีไม่มีนะครับถ้าไม่มีจะลองใช้ตัวเดิมนะครับ จะลองประกอบคืนก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าเกิด มัน ไม่ดีเดี๋ยวไอจะหามาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวลองประกอบคืนก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามัน มันจะ กลับคืนสภาพไหมนะครับ น่าจะเกิดรั่วจากตรงนี้นะครับแต่ส่วนนี้ก็คือ ที่ผมเปลี่ยนนี่ครับก็คือสปริงมันหักนะครับก็เลย ซื้อมาเปลี่ยนทั้งสามชุดนะครับ แต่สาเหตุที่ว่ามัน มันกระชากครับมัน มันกระชากกระชากนะครับแล้วมันไม่เราปิดวาล์วแล้วมันยังกระชากอยู่เนี่ยครับ น่าจะรั่วจากตรงนี้นะครับ ตรงส่วนของพวกโอลิงพวก วาล์วตัวนี้นะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ยังไม่หายนะครับ ครับหลังจากผม ถอดไปถอดมานะครับ ปั้มอยู่พักใหญ่นะฮะ ตอนนี้ รู้สาเหตุแล้วครับ ว่า มันกระตุกเกิดจากตัวไหนนะครับ และตอนนี้ผมก็แก้แก้ไขแล้วนะครับ ก็เกิดจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ที่ว่ามันกระตุกนะครับ ก็ผมใช้วิธีคือ ผมจะถอด ผมจะถอดตัวนี้ออกมานะครับ ออกจากกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมใช้คัตเตอร์กรีดลงตรงรอยตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ฮะ ใช้คัตเตอร์กรีดลงไปนะครับ แล้วก็พยายามแงะแงะนะครับ ให้เขา ออกมาจากกันนะครับ แบบนี้นะครับ แงะแงะนะครับ พอเขาเริ่มห่างจากกันนะครับ ผมก็จะใช้ปลายไขควงนะครับ แบบนี้ฮะ จะใช้ปลายไขควงนะครับ ตัวนี้นะฮะ แงะแบบนี้นะครับ หลุดออกมาจากกันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ หลุดออกมาแบบนี้นี่ครับ มันจะหลุดเฟรมหน่อยนะครับ พอดีไม่ค่อยโดยดู จอนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะมี เป็น เหมือนกับ ตรงนี้มันจะสึกไปนะฮะ ตรงนี้ฮะ มันจะสึกไป ตรงนี้จะเป็น ลูกยางนะครับ สวมไว้อย่างนี้ครับ สวมไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ จะมีสปริงมาดันนะฮะ สปริงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยฮะ สปริงตัวนี้ครับมาดันไว้ เนี่ยฮะ ตอนนี้ตอนนี้ผมใช้ ผมใช้ตัวนี้นะฮะ เป็น ตัดออกมาแล้วม้วนๆนะ <laughs> ม้วนๆแบบนี้ให้เป็นกลมๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ยัดลงไปครับ เหมือนกับทำให้เขาตันนะครับ ไม่ให้เขารั่วจะเขาจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ผมจะอุดให้ตันไปเลยนะฮะ นี่ฮะ อุดให้ตันไปเลยครับ แล้วก็ ดันกลับเข้าไปนะครับ หมายความว่าผมจะให้รูตัวนี้มันตันไปเลยนะครับ ไม่ให้เขารั่วแล้วนะครับ ปกติเขาน่าจะเป็นลักษณะเป็นวาล์วปิดเปิดนะครับ แต่ตัวนี้ผม จะอุดเขาเลยนะครับ อุดไม่ให้เขารั่ว ไม่ให้เขามีรูอากาศเลยนะ ตรงนี้ อุดใส่ไปเลยนะฮะ อุดรูไปเลยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะตัด เขาจะยังตัดกระตุกไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ เข้าที่เดิมนะครับ ใส่เข้าไปนะ สปริงเขาจะโผล่มานิดนึงนะฮะ เนี่ย สปริงเขาจะโผล่มานิดนึง เดิมเขาจะพอดีนะฮะ แล้วผมหาอะไรมาอุดตรงรูเนี่ยนะ อุดเข้าไป เนี่ยฮะ แล้วก็ ดันเข้า ดันเข้าไปที่เดิม จะดันยากหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ไขควงนะครับ ดันลงไป กึบลงไปนะครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้แน่นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะประกอบ เข้าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ เข้าไปที่เดิมแล้วนะครับ ก็จะทดลองก่อนนะครับ แต่ยังยังไม่ประกอบนะครับ ใส่ซ้าย ด้านหัวฉีด เนี่ยฮะ ก็ใส่ สายด้านนี้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดู เนี่ยครับหายไปแล้วนะครับ ตัดทีเดียวหายไปเลยนะครับ ไม่กระตุกแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ ทำอยู่ตั้งนานนะครับ คือครั้งแรกก็คือ ผมเข้าใจว่าผมเปลี่ยน ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าสปริงเขาหักนะครับ แต่อาการกระตุกน่าจะไม่ใช่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนไปก่อนนะฮะ พอดีมาเจอเศษ เศษอ่าสปริงตัวนี้นะครับ มันหัก ไอ้ที่ ตรงวาล์วตัวนี้นะครับมาคาไว้นะครับ ก็เลยพยายามจะทำ จะประกอบเข้าใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ สงสัยตัวนี้นะครับก็เลยถอดออกมาพยายามถอดออกมาดูนะฮะ ความจริงถ้าหาซื้อก็ได้นะครับซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนน่าจะหายเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้วิธีคือคานคือ ไอ้ตรงรูตรงนั้นนะครับผมอุดไปเลยนะครับ ตรง วาล์วตัวนี้นะครับไม่ให้เขา เป็นวาล์วปิดเปิดนะครับ ปกติเขาจะมีรูช่องเล็กๆอยู่นะครับตอนนี้ผมอุดให้ตันไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ไม่กระตุกแล้วนะครับตอนนี้ยังเปิดอยู่นะครับ ไม่ไม่มีกระตุกเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ต้องซื้ออะไรใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิด เขามีอาการเดิมมาเดี๋ยวจะซื้อมาเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้อาการ ปั๊มกระตุกนะครับ หรือบางคนจะบอกว่ากระชากนะครับ แก้อาการปั๊มกระตุกปั๊มกระชากนะครับ เกิดจากวาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วตัดวาล์ว ตรงนี้นะครับ ส่วน วาล์วพวกนี้นะครับวาล์วพวกนี้นะครับ ที่ผมมาซื้อมาเปลี่ยนเพราะว่าสปริงมันหักนะครับ แล้วจะทำให้ แรงดันฉีดน้ำเขา ดีเหมือนเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะไม่แรงนะครับเพราะว่าสปริงมันหักไปนะครับวาล์วเขาจะทำงาน อยู่ลูกสูบเดียวสองลูกสูบนะครับอีกอีกลูกสูบเขาไม่ทำงานนะครับตอนนี้แรงดันน้ำแรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ยังกระชากเหมือนเดิมก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ ปั๊มกระชากนะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ